สวัสดีค่ะทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะมื้อนี้เจ้ลำไยก็จะตามต่อแนวทางจากพ่อเซียนร้อยเอ็ดล่ะค่ะ หรือพ่อเซียนเมืองทองเนาะค่ะเนาะ ที่ได้ปล่อยห้าน้อยกันมาแล้วค่ะช่วงนี้ก็ห่างๆในห้าน้อยเจ้ลำไยบ่มีเวลา ก็สิฝากทาง เอฟ ซี เขาไปติดตามทางเพจพ่อยอดก็ได้ค่ะ ทางห้าน้อย แต่รัฐบาลก็จะปล่อยให้ เอฟ ซี คือเก่าล่ะค่ะ คลิปนี้เฮามาตามต่อโค้งสุดท้ายกันเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายพ่อยอด ก็ได้โทรหาพ่อยอดแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อยอด
ครับสวัสดีครับเจ
ค่ะมื้อนี้โค้งสุดท้ายเฮาสิให้ เอฟ ซี มาตัวใดเนาะมื้อนี้
ครับมื้อนี้เขาอยากจัดโค้งเน้นสุดท้าย ครับฟันมาให้แล้วนะครับเด้อไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เลยครับ
ค่ะ
น่าจะเหลือครับเพราะว่าเลขตัวนี้ก็น่าจะดังนะครับเลขตัวนี้ก็น่าจะดังครับ
อืม
คิดว่าบ่มีผู้ใดคิดพ้อหรอกว่ามันสิออกตรงสิ
เป็นเป็นตาหาง่ายอยู่เนาะพ่อยอดเนาะลอตเตอรี่เฮา ค่ะค่ะเดี๋ยวเกสิไปหาจับลอตเตอรี่ไว้อยู่ เลขวิ่งเลขรูดเฮาให้มาตัวใดฮะ
เลขวิ่งเลขรูดไทยไปที่หนึ่งกับสองเด้อเด่นหนึ่งกับสอง
ค่ะ วิ่งค่ะ วิ่งรูด
วิ่งวิ่งพยอด จับมาให้สี่คู่คือมีห้ามีเจ็ดมีหกมีสาม
เลขวิ่งเลขรูดนี่มีหนึ่งกับสองเลขจับใส่กันได้นี่มี มีตัวใด
ห้าเจ็ดมีห้าครับ
อ๋อ
ห้า เจ็ดหกสามครับ
ห้า เจ็ด หก สามบอกพ่อยอด
ครับ
ห้าเจ็ดหกสามเนี่ยเอาสองไปจับใส่ได้บอกค่ะสองกับหนึ่งเนี่ยมาจับใส่ได้
สองกับหนึ่งครับจับใส่เลยครับสองกับหนึ่ง
อ๋อมาคู่ใดเอาไปจับใส่เนาะพ่อยอดเนาะ
ซึ่งพ่อยอดกับมัด มัด ส่วนตัวเนาะ
ค่ะค่ะ
มัดส่วนตัวว่าว่ามัดส่วนตัวซะ
จ้า
อืมพ่อยอดจับออกมาก็คือหาเจ็ดกับหาหนึ่ง
อืมจับคู่แล้วนี่พ่อยอดจะจับมาให้คือหาเจ็ดหาหนึ่ง ค่ะ
ตัวกันตัวล่างไว้ก็คือ สองหากับหกสอง
สองห้ากับหกสองค่ะ
เลขสามตัวนี่เดี๋ยวไปชุดเลยบ่
ค่ะเอาเลขสามตัวมาให้เลยค่ะ เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นไปจับเอาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อืมไปจับเป็นคดีก็ได้
เทื่อเพิ่นมัก จ้าเพิ่นไปจับตัดหน้าตัด หัวตัดท้ายเอาสามตัวที่พ่อ
จับตัวเลขหกตัวถือรางวัลที่หนึ่งพร้อมนี่นะ
แม่นเอาจังสั่นละพ่อยอดเต็มสูตรเลยผู้เพิ่นดวงดีเพิ่นก็สิได้รางวัลใหญ่
กับมีหกสองหนึ่งครับ
หก สองหนึ่ง
สามห้าเจ็ดครับ
สาม ห้า เจ็ด
หกสามสองครับ
หก สาม สอง
สองสามหนึ่ง
สอง สาม หนึ่ง เลขสามตัว
เจ็ดหนึ่งห้า
มีเจ็ดหนึ่งห้าบ่ค่ะ
ครับตัวสุดท้ายครับ
ค่ะ
อันนี้มีทั้งหมดห้าหาง
เจ็ดหนึ่งห้าค่ะ เลขสามตัวนี่ก็ไปจับไปวิ่นเอาเนาะค่ะเนาะตัดหัวตัดท้าย แล้วแต่ เอฟ ซีมัก
แต่พอยอดพอยอดว่างให้ งวดนี้สามตัวอยู่ในเลขวินนะ
ค่ะ
สามตัวอยู่ในเลขวินโปรด โปรดเบิ้งข้างบนน้ำได้ครับเด้อเบิ้งข้างบนน้ำครับจะเบิ้งไปข้างล่างครับซึ่งพอยอดจับลงมารับไปถ่ายแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ตัวมันสิออกครับมันอยู่เทิงนี่แหละครับนี่อยู่ในเลขวินนี่แหละครับทั้งหมดมีอยู่ห้าตัวนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันติดแตกอยู่ในนี่แหละครับ
อ๋อ
ซึ่งพอยอดอัดพอพอยอดมากที่สุดก็คือหาเจ็ดกับหาหนึ่งนะครับเด้อ
มันจะออกอยู่ในตัวจับวินเฮานี่เนาะ
แม่นครับมันออกอยู่ในหันละครับสามตัวก็อยู่ใน
อืมสามตัวก็อยู่ในนี่เนาะพอหยอด
ครับ
จับเอาอยู่ในชุดข้างบน ตัวเด่นตัวเด่นพอหยอดเด่นหายหาเจ็ดหาหนึ่งเนาะสองคู่ ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง สองห้าหกสองตัวร่องตัวกัน ค่ะ สุดของพอหยอด สามตัวนี่พอหยอดเน้นไปที่คู่ใดบ่
เลข เลขเลข เลขงวดนี้พอยอดดับสี่นะ
เลขดับค่ะ
สี่ดับ
ดับสี่ค่ะ อืม เลขดับสี่ สี่ประมาณตัวนี้
ออกได้แต่ห้าน้อยละสี่
เลขดับสี่นี่บ่มาสี่นี่ มีสายซ้อนบ่ พอยอด ฮัลโหลค่ะ ว่ามันสายตัดไป
ว่าตัดครับว่าตัดผมก็รอ
เห็นเสียงมันเป็นอันสะดุดสะดุดนะคือมันหายไปไสนอสันเด้มันมี
นี่แหละ
เสียงอันค่ะพอยอดเสียน
เอา ก็ เงื่อนไขสุดๆเลยได้ครับได้อัดได้อัดเลยครับงวดนี้
สามตัวเนี่ยพอยอดมักไปที่คู่ใดค่ะสามตัวที่หายมา
ก็ยอด อ๋อสามตัวนี่บอก
จ้าจ้า
สามตัวก็ยอดมัดเจ็ดหนึ่งหาเด้อ
มักเก็ตหนึ่งหาเนาะ
ล่องไว้ก็สองหนึ่งสามเออสองสามหนึ่งนี่คือตัวร่องเด้อ
ค่ะค่ะสองสามหนึ่งค่ะ
ระวังเลขบ่ขาดฝันออกนี่ละสองสามหนึ่ง
ค่ะ สองคู่เนี่ยแหละพอยอดหายมาแล้ว อันนี้ร่อง อันนี้เด่น แต่ก็เป็นไปได้ทุกคู่แล้วเนาะจับวินเอาอยู่ในนี่แหละพ่อยอดเน้นมาให้แล้ว
อยู่ในนี่แหละ ที่กันกับเลขห้าน้อยแล้วที่ผมจับให้มันเข้าเลขวินส่วนหลายมันไปอยู่เลขวินเลย
เด่น อืม ค่ะค่ะ
เลขเลขรัฐบาลไทยวันนี้ก็อยู่ในเลขวินแหละครับเลขตามตัวแตกก็อยู่ในเลขวิน
อืมวินได้แบบตรงๆคือสิคักเนาะพ่อยอดเนาะคืองวดว่าหันแหม่พ่อยอดได้
เพราะว่าพ่อยอดนี่เด่นหนึ่งกับสองอ่ะจับเลยครับหนึ่งกับสองอ่ะ
หาตัวหาตัว
จับครับสงสัยเลขสองกับเลขอ่าหนึ่งนี่จะอยู่หลักหน่วยกับหลักสิบเด้อครับเด้อ
สองกับหนึ่งนี่สิไปทางหน่วยกับหลักสิบบ่ค่ะ
แต่ว่าเลขห้าเจ็ดนี่ผมฟันทางล่างเลยนี่ห้าเจ็ดตัวเดียวเน้นๆห้าเจ็ดฟันทางล่าง
อืม ห้าเจ็ดนี่เน้นเป็นล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ห้าเจ็ดนี่เน้นเป็นล่าง เอาจับลอตเตอรี่ได้เลยบาทที่นี่เฮา ห้าเจ็ดนี่ ของพ่อยอดเน้นเน้นมาให้แล้ว เลขสามตัวนี่ก็เน้นมาให้แล้ว เอฟ ซี อยากเน้นเอาตัวใดอีกอะพิจารณาเอาเนาะพ่อยอดก็จับมาให้แล้วหาคู่ หาคู่เด่นหาคู่มัก ตัดหน่อยออกมาเรื่อยๆละ
จับตรงๆก็ได้ครับเลขของประโยชน์ที่อยู่ในวินจับตรงๆเลยก็ได้ผ
จับ
ู้ลางคนอาจจะสงสัยว่าเอาจับจังไรจับตรงๆหนึ่งห้าเจ็ดสองห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดหกไว้นั่นสิล่ะครับจับตรงนะครับ
อ๋อแบบเลี่ยงเลี่ยงเลขไปเลยเนาะพ่อยอดเนาะ
เรื่องเลขไปเลยครับ
จ้าจ้า จับเลี่ยงไปเลยโหลดไปเลยในนี่ละโหลดไปเลยในเลขวินนี่ละ เอาเดี๋ยวเกสิโหลดโหลดซื้อไว้ล่องเบิ่งอยู่
ครับผม
<laughs> สิโหลดเอาหมดนี่ละ <laughs>
ยังไม่มีครับเลขสามตัว
เอ้ยสิโหลดเอาหมดนี่ละเฮาก็บ่ซื้อหลายตอนเนาะเฮาก็ล่องเบิ่งสิบบาทยี่สิบบาทไปนั่นแหล้วแม่นบ่กัน เลขให้มาแม่นแล้วแม่เอากันว่าเอาหมดก็สิเสียดายตัว สิล่องล่องเบิ่งไป เป็นเสียงคือมีสายเข้านี่ละพ่อยอดจังไดเนาะบัดที่นี่ตัวเลขก็สิได้เบิ่งนำกันละเนาะ เอฟ ซี
ต้องไป เขาเจ้าโทษไล่กันมั้งครับแล้วมันสายสอนมั้งหรือจังไดบุ
ค่ะแนวทางตัวเลขพ่อยอด พ่อยอดทางร้อยเอ็ดล่ะค่ะ บางคนก็สิบ่ทันได้เข้าใจเนาะค่ะเนาะพ่อยอดเซียนร้อยเอ็ดหรือพ่อยอดเซียนเมืองทองล่ะค่ะ แนวทางพ่อยอดก็ได้ปล่อยทั้งรัฐบาลทั้งห้าน้อยแต่ห้าน้อยเกก็บ่สะดวกกับการปล่อยปานใดมันรีบค่ะมันรีบมันบ่ทันเวลา เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ท่านใดติดตามพอ เซียนเมืองทองหรือพ่อเซียนร้อยเอ็ดกะ เข้าเพจพ่อเซียนก็ได้ค่ะ เข้าเพจตามฮานอยหรือลาว แต่รัฐบาลไทยเฮากะ
ครับ เพจ เพจของมันพอเซียนเมืองทองนี่ครับเป็นของพอยอดเซียนเมืองทองหรือพอยอดพารวยนะครับเด้อเพจครับ
จ้าเพจพ่อยอดพารวยเนาะ
ครับ
ค่ะจังไดก็ติดตามทางเพจโดยตรงของพ่อยอดอีกเทื่อนึงเนาะทาง เอฟ ซี ก็สิบ่ได้พลาดแนวทางของฮานอย
ครับ
เพราะว่าฮานอยเกก็สิบ่สะดวกปล่อยบ่ทันเวลา เอฟ ซี ก็สิเสียความรู้สึกล่ะค่ะ แต่รัฐบาลเกก็สิปล่อยให้ทาง เอฟ ซี คือเก่าล่ะค่ะก็อย่าลืมเบิ่งทางส่องเกลำไยนำทางพ่อยอดนำล่ะค่ะ ตัวเลขมันจะตรงกันบ่หรือจังใดของรัฐบาลกะ ฝากทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ขอให้โชคๆหมานๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ พ่อยอดก็สิติดสายอยู่เดิเนาะเฮ้อมันเสียงสายของเกลำไยบุล่ะตืดๆอยู่เมื่อกี้นี่
ที่เมืองพุ่นล่ะครับคือเพราะว่าอยู่นี่มันบ่ถึงเลยนะ
ว่ามันเขามาสอนกันเรื่อยก็เลย เมาแต่เขียนตัวเลขนะเด้อเนี่ยเบิ่งอยู่ว่ามันสายเขาทางใดซั่นเด้
ครับ
สายเขาสายสอน ค่ะ ตัวเลขของพ่อเซียนยอด หรือพ่อเซียนเมืองทองล่ะค่ะพ่อเซียนทางร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ พ่อเซียนร้อยเอ็ดส่งตัวเลขแนวทางมาให้ก็ได้คุยได้ฟังเสียงไปนำกันล่ะค่ะ โค้งสุดท้ายพ่อยอดเน้นตัวใดวงกลมตัวใดก็จะเห็นนำกันแล้ว คลิปนี้เจลำไยก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อฝากทุกท่านทุกคนก็ขอให้โชคๆหมานๆ นำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ